บ่ฮื้อนี่โดนนะ
มานี่
เดี๋ยวนะ
มา
หวงกันน่ะไม่ใช่กระดูก
เดี๋ยวเดี๋ยวหยัง เดี๋ยว
ตาฮะ
ดูตา
ตาฮะ
<laughs>
ไม่ให้
หวงหวง
นั่น
เจอแล้วเดี๋ยวนะ
เอากระดูกมาแลกไหม
ตบปาก หืมหืม
ฮะไปคุยกระดูกมาแลกไหม
อะไร ตบปาก
<laughs> มองมอง
ตบปาก
มองขอขอความช่วยเหลือ
ครบครบอ่ะครบเลย
ขอความช่วยเหลือเหรอ
ครบ
เนี่ย
น่าที่สระผมไม่เห็นเหรอ เนี่ย
หืม สมน้ำหน้าสมน้ำหน้าสมน้ำหน้า สมน้ำหน้า สมน้ำหน้า
เลยมาเอากระดูกมาแลกมาเลย เนี่ยให้มันขบอันนี้ก่อนแล้วก็ให้ตัวเองไปลากกระดูกมา
ไม่แลกไม่ต้องไม่แลกครับ ยังก็จะครบทั้งหมดอ่ะ
จะไปดูกระดูกที่มัน
ใส่
ที่มันซ่อนไว้ก่อน
เต็งอย่าไปคุยมันมันสั่งไว้ของมันดีแล้วเต็งอย่าไปเล่นมันมาก
ไปแกล้งมัน
โอ้คิดเก่งเดี๋ยวสักวันมันจะโทรหาแม่ใส่สักวัน
เจอแล้ว
หามันสั่งไว้ดีแล้วแต่ ไม่รู้เคยติดตามหมา
โบ เจอกระดูกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ได้กระดูกแล้ว โบกระดูก ไม่สนใจไง โบกระดูก
มันเหนื่อยแล้วมันประสาทมัน
เนี่ยกระดูกเนี่ย โบเฮ้ย เอาดิเอาไม่สนใจแล้ว โบ เอาเร็ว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  โอ้เชื่องช้ามาก เอามาเอามาเอาไม่สนใจแล้ว
เบื่อ
โบไม่เอาแล้วเหรอกระดูกอะ โบ โบ
โบ๊ะ
ไม่สนใจแล้วอ่ะ โบ
มันกำลังขุดหาอะไรไม่รู้เนี่ย
กระดูกมันแหละน้องนี่กระดูกมันอยู่นี่ โบกระดูกเองอยู่นี่
ไปแล้ว
เร็วมาเอาเร็ว
น่าจะหาตรงนั้น
น่ามันไปหาโซนที่ที่มันฝังไว้ โดนลักมาแล้ว โบโดนลักมาแล้วเนี่ยกระดูกเองเนี่ย มาดิโบ โบมาดิ เฮ้ย นกอยู่ไหนนะอ้อย ไปดูนกกันดีกว่า หยิบยอด ไปห้องน้ำไปแล้วไปแล้วไปดูเลยไปหยอดดิ หยอด หยอด เปรียวละ ไอหยอด เดินไปไหนอะ หยอด หยอด หยอดหยอดหยอด ไอ้หยอด เอ๊ะหนี หนี ทำเป็นหนีค่ะ ทองหยิบไปไหนแล้ว โบ นู่น นู่นนู่น เดินนู่นนู่น ซ่อนแอบซ่อนแอบ ซ่อนแอบ เดินซ่อนแอบ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปทองหยิบ โบเข้าไปทำไมในห้องน้ำนะ เอาเอา โบเข้าไปหาอะไรในห้องน้ำ <laughs> อย่านะอย่า อย่า ลักแปรงแล้วไปไหนนะ แอะ <laughs> หยุดโอ้ไข่ เนี่ยกระดูกเนี่ย ขอ เอ้ยห่วงด้วย
เดี๋ยวเธอจะได้โดนเก็บตัวกับหมานี่สัก
ก็มันห่วงเนี่ยแปรงขัดเนี่ย ก็มันเอาแปรงไอ้นี่มา เนี่ย โมแปรงมา เอามันห่วงไปแล้วอ่ะมันเอาแปรงซักผ้ามาเนี่ย ไอ้โบอย่าโดนตีอ่ะ เอามา
เอาไหมเดี๋ยวนะ เอาไหม ยังไง ฮะ เอากลับนี่อ่ะ
<laughs> เอาอันนี้ไปเล่นนี่เอา ไอ้โบไอ้โบไอ้โบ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  ไปไหน
จะโดนละ
นี่ดูไข่ต้มเนี่ยโบ โบมาดูไข่ต้มเนี่ยมา มาเร็ว นี่โบ โบ ไปนู่นละ